เป็นล้านเลยอะพี่ หงส์รวยเป็นล้านหากคว้าแชมป์ลีก สื่ออย่างดีแอตแลนติกนะครับเขารายงานว่าผลิตภัณฑ์อย่างไนกี้นะครับมีเงื่อนไขสัญญาว่าจะจ่ายเงินกับหงส์แดงลิเวอร์พูลจำนวน สอง ล้านปอนด์หากได้แชมป์ลีกในซีซั่นนี้ แถมยังมีเงื่อนไขโบนัสต่างๆ นานาเกี่ยวกับผลงานในถ้วย ยู ซี แอล ถ้วยใหญ่อีกด้วย หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับจะได้โบนัสจากไนกี้จำนวน สอง ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดสิบสี่ ล้านบาท หากพวกเขานั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ นอกจากเงื่อนไขโบนัสการคว้าแชมป์ลีกแล้ว ยังมีเงื่อนไขจะจ่ายอีก สอง ล้านปอนด์ถ้าหากหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราไปถึงรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ ส่วนถ้าได้ถ้วยบิ๊กเอียร์ไปครองเนี่ยบอกเลยว่า อื้อหือจะได้อีก สี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาท เพราะฉะนั้นเลือกถ้วยเดียวหรือเลือก สอง ถ้วย ชาวหงส์แดงคอมเมนต์กันหน่อย หงส์เรารวยเป็นล้าน